สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 2 นะครับ ทางบริษัท mcc Engineering 2011 จำกัด และ Mr. Horn Sport Ground นะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่ สวนทารานะครับอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ คราว เรายังดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมนะครับ สนามเทนนิสนะครับ ที่มีรอยแตก รอยหลุดล่อน แล้วก็ จะมีบางจุดที่น้ำขังนะครับ ทางบริษัทเราได้ทำการ ซ่อมแซมเป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้ อุปสรรคที่นี่ก็คือ 1 ฝนนะครับผม สำคัญที่สุดคือฝนเรากำหนดไม่ได้เลยครับ อยู่ดีๆ ฝนก็ตกอย่างเงี้ย เมื่อวานก็ตก2รอบ เราก็ต้องหยุดงาน เช้านี้ก็ตกนะครับ แต่ว่าแดดเริ่มออกแล้วนะครับ เราก็จะดำเนินการซ่อมแซมพื้นที่หลุดล่อน แล้วก็ ซ่อมแซมจอยนะครับผม ปัญหาที่นี่ก็คือว่า สนามนี้ ค่อนข้างจะมีความอ่อนไหวนะครับ ข้างล่างมีความชื้นสูง นะครับผม ทำให้ ยากที่จะ ควบคุมรอยจอยนะครับ ยากมากครับ ได้ ลองมาหลายวิธีแล้วครับ ก็ตอนนี้เราก็ ใช้ทำการ หยอดเกาบล็อกความชื้นเสร็จแล้วก็ใช้ PU นะครับ อัดเข้าไปชั้นที่2นะครับ ชั้นที่3เราก็ใช้ เนื้อมาติกเข้มข้นนะครับ อัดเข้าไป รอบแรกรอบที่2ก็ฉาบอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันมีความมั่นคง ทำไมเราต้องใช้มาติก เนื่องจากว่ามาติกเนี่ย พื้นสนามเขาเป็นพื้นมาติกนะครับ ส่วน รอบนอกเขาเป็นพื้นคอนกรีตนะครับ ตรงนี้มีมาติก ในเส้นขาวแล้วออกมาประมาณ ด้านหลัง2เมตร ด้านข้าง1เมตรนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ ที่เห็นซ่อมปะเป็นจุดเนื่องจากว่าขี้นกนะครับ ขี้นกนกมันขี้ออกมาปล่อยให้แห้ง พอถึงเวลาแกะสีก็ติดขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเห็นขี้นกแล้วเอาน้ำใส่ลงไปแล้วก็ผ้าเช็ดเบาๆก็ออกนะครับ แต่ถ้าปล่อยให้แห้งแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้จะทำให้สีเกิดความเสียหาย ทางเราเลยต้องขูดออกเสร็จแล้วก็เติมเนื้อที่เป็นมาสติกนะครับ เข้าไปนี่ครับ ส่วนชั้นคอนกรีตเราก็จะทำการซ่อมด้วยคอนกรีตนะครับ คอนกรีตฉาบบางนะครับ เดี๋ยวนี้ในตลาดมีอยู่หลายยี่ห้อนะครับ ซึ่งค่อนข้างคุณภาพดี ฉาบบางรถเหยียบก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ให้เราทำการซ่อมแซมสนาม ทาสีตีเส้น กีฬา เทนนิส บาสเกตบอล ฟุตซอล พิกบอล แบดมินตัน หรือตะกร้ออื่นๆอีกมากมายนะครับ สนใจติดต่อสอบถามยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับ ที่เบอร์ 080 297 5850 ขอบพระคุณครับ